ไปตำเล่าได้เพื่อนเนี่ย
จ้ะตำเล่า
ถึง
เออเตรียมเตรียมเลย
เลย
ค่ะ
เออ
เก้าหก
กับไปน้ำโศกนะครับเนาะ
สองหกเข้าวัด
เก้าหกสองหก
เก้าหกสองหกเนาะ
ครับสองหกครับ
งวดที่บ้านนี่อย่าลืมเด้อเก้าหกก็ได้
ครับ
เก้าหกสองเก้าเอาสิเนาะ
ครับอ่าครับนะผู้บอกว่างวดสีมาอย่าลืม
ลองเบิ่งเอาเสียงเสียงโศกเบิ่ง
เอาไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับในคู่ไปคุณได้ครับอ่าเพราะว่า
เสียงเบิ่ง จ้าปะ
ครับอาจารย์นำแล้ว
พาไปเบิ่งนะคะพาไปเบิ่ง
ครับไปเบิ้ง
มาได้แม่เตียงมา
มาดิครับมามานะกันมามา
จ้าจ้าไป ไปแม่
ครับ
นั่งบ่ได้เด้อ
แม่นี่เอื้อนเด้
อืม
บ่ได้เด้บ่ได้เด้มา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 
ประมาณ โอ้นี่ก็เที่ยง คิดไปเอาตาไอ้ตาเพื่อนคิดกัน อืม
บ่ได้
ครับผม
ท่านผู้ใดพ่อมีอยากพูดอยากต่างให้เจ็ดร้อยหก
เปลี่ยนเป็นเอิ้น
เจ็ดร้อยหกสิบตัวเนาะ
โอ้
ก็เพื่ออาจจะให้ปัญหานะคะ
ครับผม เจ็ดศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งสี่
อันนี้สำหรับมือนี้เด้อ
เออสำหรับมือนี้ <laughs> เดี๋ยวหยิบไปซองให้เบิ่ง
สำหรับ สาธุค่ะพระอาจารย์ อันผมบอกอันนั้นที่มีโอ้สูงคักเนาะ
เปียกนะครับ ประมาณเจ็ดใหญ่นะครับ
นี่ละยอดเนาะยี่สิบหก ยี่สิบหกเมตรแม่นว่าอาจารย์ยี่สิบหกนี่ละสูง
ความสูงต้นโพต้นใหญ่กระท่วมนะครับ
สูงโอ้ย
ยังสีเหลือไอ้ยอดอีกนี่เป็นบ่พระอาจารย์สามเมตรเนาะ
ยอดอีก
จากเมตรกับสามเลยเนาะ
สี่เมตร
สี่เมตรบ่
เก้าสิบห้าเซน
โอ้สี่เมตรเก้าสิบ
เก้าสิบห้าสี่เมตร
สี่
ห้าเซน
เก้าสิบห้า
เมตรเก้าสิบห้าเซนที่ยกยอดมาตั้งเลย
ครับ อื
โอ้ยกยกยอดมาเลยบ่ค่ะ
ม ครับเป็นยอดสำเร็จมามาตั้งเลยครับ แบบของพระมหาเจดีย์อยู่ไอ้นั่นละอยู่ไอ้ วัดป่าบัดมือเฮา
เนี่ยเอาเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไปเนี่ยมายืนนี่เนี่ย ยืนไกล
ครับเมาบดมือได้บ่พระอาจารย์โอ้บด
อันถ่ายหัวมายืนที่ว่า มายืนถ่ายรูปคนเดียวเอา
ค่ะทะเบียนรถเจ็ด
ครับ
เดี๋ยวจะไปไกลแล้วยานด้วยเนี่ย
ศูนย์ศูนย์ หกหกหนึ่งสี่ค่ะ
ถ่ายรูปจักบาทจน ถ่ายไกลรถใดอยู่แล้วเนาะ
อ่าดูแม่ผู้ย่างหาทะเบียนรถแล้ว
เนี่ยถ่ายหมองนี้เด้อ
ป้าป้าอาจารย์ก็ที่ไว้ไว้ทั้งนี้ละ
โอ้ ค่ะ แม่ครู่บังไว้เนาะค่ะ
แม่แม่ผู้แม่ผู้ยับจักหน่อยนะ
ว่าตะเฮ็ด
สิเอานี่โอ้
เรียกเอง
มันเรียกตะเกียบศูนย์
เดี๋ยว
นั่นมันเรียกตะเกียบศูนย์เนี่ย
เออเอา
วันนี้มาเกียรศูนย์
หมดที่มักเจ็ดศูนย์
ค่ะเกียรศูนย์หกศูนย์
อืม โอ้เจ็ดศูนย์หกศูนย์นาะครับที่แม่ครู่เพิ่นมักเป็นตรงทะเบียนรถพอดี
ค่ะ
แต่ว่ามาเกียรศูนย์หกศูนย์แต่ว่าบ่มาหกศูนย์ กับเกียรศูนย์
ครับผม
หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์
แต่ว่าไม่คู่ไปเมาหกศูนย์เรียบร้อยเมื่อวานตัวเดียวเอาตัวเดียว
เหมาเดียวของวัน
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียว
หกศูนย์ศูนย์หก
อ่าตกตกกันมานะครับเนาะ
แต่ว่าเกียรศูนย์กับมากอยู่แต่เสียวอยู่
ค่ะ
ครับผม
เอาดูชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
ชมบรรยากาศนะครับโอ้นสร้าง
สูงสูงค่ะสูงเนี่ย
โอ้เทปูน โอ้ผมครับเป็นสร้างว่าครับสูงเลยผมไปยิ้มซุ่มให้เบิ่ง อากาศดีไงนะครับ อืมมาทั้งวันเลยครับ ครับ
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้
โอ้ โอ้ เออเอามองนี้ละเอามองมันได้เลย
ครับกำลังเตรียม
เก้า เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ เออ ที่ทำงานกับบอกเด้อสิได้ล้ม
สิบเอ็ด
นี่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 ทิมบ่ได้เด้อนี่ทิมบ่ได้
ครับ
ถิ่มบ่ได้นะคะ
เมียผู้ว่าทีมบ่ได้ว่าซั่นว่า
เพราะว่าผู้ว่าคันผู้ใดมีก็เจ็ดร้อยหกสิบ
ครับ
คันผู้ใดมีน้อยก็เก้าสิบก็ได้
โอ
ค่ะสาธุ
เนี่ยเก้าสิบก็ได้หก้สิบก็ได้นะทายมันเนาะ
ครับผมอ่า
เจ็ดเก้าศูนย์อ้าวแม่นหมดเยี่ยมเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์โอ้
ครับแม่นเบิด
เข้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับถือว่าเอฟ
อ่ะ
ซี เนาะครับก็อธิษฐาน
สิได้เฮ็ดเนาะ
กลับไปกับ
ค่ะ
พยายาม
แม่ครูเฮา
สาธุสาธุสาธุ
ออกเข้ายาน
ครับ
ค่ะ พระธาตุมหาเจดีย์ใหญ่เนาะค่ะ
ช่วงนี้กำลังรอรถปูนนะครับรถผสมปูนมาก็จะเอาปูนมาเทตรงนี้นะ
รอรถปูนกันบ่
มีคนงานอยู่สูง
ครับ
โอ้รถปูนบ่ทันมา
สูงอยู่บนยอดค่ะ
ครับรอรถปูน
ฟ้าสูงคักอีหลีเด้อเนาะ
อนุโมทนาสาธุบุญนำทุกผู้ทุกคน
นะครับสูงครับ
รถแม่
เป็นรอย
บ่แม่นธรรมดาเด้เพียน
อืมมีทีมงานค่ะมา
ครับเบิ่งเสาพระธาตุเจดีย์ใหญ่เลยครับโอ้สามคนกอดกับบ่ห่ม
ทักทายพี่น้อง
สาม
อันนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ครูพามาเบิ่งนะคะ ที่สร้างพระธาตุเจดีย์ที่วัดโพชุมพัฒนาราม
บรรยากาศนะครับ
อำเภอเพ็ญเด้เนาะอำเภอเพ็ญ
เอ่อวัดขุมเส้า
ลำบากไง
อยู่ที่วัด
วัดทางทางสุมเส้า
มาดามหัว
โพชุม
มาทางสุมเส้า
มาดาม
เนาะค่ะ
นะคะ
เตียง
ค่ะมาทางอุดรก็มาทางสุมเส้าก็ได้นะคะ
แม่จอยไข่มดแดงก็มานะครับพร้อมกับ เอฟ ซี อยู่ทางบ้าน
นี่ค่ะจังหวัดอุดรธานี
คุณแม่จอย
จังหวัดอุดรธานีเนี่ยแม่ครูกำลัง
ออนพิยาใช่หรือเปล่าค่ะ สาธุสาธุแฟนคลับแม่ครูค่ะเอฟซีบ้านไผ่
เฮ็ดต้นผ้าป่ามา สามครั้งสามเทื่อนะคะ
พี่น้องร่วมบุญกันมาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
ค่ะ นี่แหละผู้ได้ร่วมบุญร่วม
ออนทิยา ออนปิยานะคะ
กุศลมากก็ขอให้ได้บุญ
ออนปิยามา
ปิยา
คือบ่
เนาะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญผู้ใดบ่มีก็
ชื่อคุ้นคุ้นอยู่ค่ะคุณออนปิยา
แต่หนูว่าซื้อคุณ
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน ได้บุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ
สุผู้สุคน
แม่ครูบอกว่าแม่ครูไปหยิบแล้ว
ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน
เก้าศูนย์
ค่ะ
เอ้ยหกศูนย์ค่ะ
เปลี่ยนแว่นกับแว่นดำคน
หก
ค่ะ
คนบ่เห็น
ศูนย์นะคะ
มื้อวานแม่ครูเราไปหยิบจับเนาะอ้าย
ตา จั่งสิใครแดใสแม่นบ่
หกศูนย์ค่ะ
หกศูนย์นะคะหยิบหลายกว่าหมู่
เดี๋ยวนี้ใสๆเด้อ
ค่ะ
จังบ่ดุ
แล้วก็อย่าลืมเจ็ดศูนย์นำค่ะ
อืม บ่ให้ผู้ใดดอก
จังเอาสดใสเลย
บ่ให้ผู้ใดบ่คันงวดนี้เขาแฮ่งบ่ให้ผู้ใด
ค่ะมี
แฮ่งบ่ดุ
น้ำทีมโดยผู้พ่อเนาะค่ะ
แม่เตียง ปู่ปู่เหมาลอตเตอรี่ตัวใดก็
เนี่ย
โอ้ยอย่าหกหนูหลายหกศูนย์ศูนย์ตัวเดียวแม่นบ่หกศูนย์เจ็ดศูนย์โอ้
เออจะไปได้
เราสั่งเหมาลอตเตอรี่เนาะ
ครับผม
มีหกศูนย์เจ็ดศูนย์วันนี้ปู่
พวกนั้นย่าน
สองตัว
พวกนั้นย่านรถเคน
อ่า
ทำไม
บ่กล้าเข้ามาใกล้เคียง
เพิ่น เพิ่นบ่ทันปีนเคียงดอกเพราะว่า
รถเข็นสูงสูงค่ะ
เพราะว่ารถปูนบ่ทันมาค่ะ
ถ้ารถปูนอยู่ครับถึงมาที่
เดี๋ยวมาแล้วถ้าถ้ารอชมเนาะค่ะ
ขึ้นใส่จอมพระธาตุนะครับมองวางแผ่น
จอมพระธาตุพู้นแหล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเอาอันเจดีย์เพิ่นสิเอายอดนะมา
จอดต่อฟ้า พี่น้องทำบุญมา
ยอด
ตั้งเลยบัดนี้
นำกาให้ได้บุญหลายๆเด้
ตั้งเลย
อ
สาธุสาธุผู้ใด
สวยงามมาก
เป็นร้อยเมตร
ร่วมบุญร่วมกุศลมานะครับไปสุขๆมันมาน้ำกัน
มหาเจดีย์องค์พระธาตุเจดีย์พระธาตุเจดีย์ใหญ่นะคะ
มีแม่คู่นะครับ พามาสร้าง
ว่ามาร่วมบุญนำกัน ให้ว่าผู้ห้อยผู้แขนมานะคะ ผู้ละเล็กละน้อยนะคะสิเป็น
พี่พ่อปิยายี่ห้อยี่ห้อลูกสีม่วง
สิบเก้าบาทก็มี
สิบเก้า
นะ
เก้าสิบก็
บาทก็มี
อ๋ออันนี้ซื้อ
มีจั่งซี้นะ ร้อยก็มี
ออนปิยา
เออ ๆ ๆแม่น
แล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลแล้วแต่การสะสมสร้างบุญเฮานะคะขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี สุผู้สุคนได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานมาแล้วปูนเฮาโอ้บ่แม่น
อือ
อยากรถรถยางบักตอยนี่ล่ะขนาดเบิ่งอยู่ยังพลาด
รถยางบักตอย
แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยแม่ครูว่าจั่งซี้ล่ะเอาผู้ใดอยากได้ค่ากับข้าวเนาะ
ค่ะ
เน้นๆไปเลยเก้าเจ็ดเก้าเก้าหกแม่ครูว่าเนาะอันแม่แม่นบ่แตงโมกัน
ครับผม
ค่ะ
ลงในกลุ่มเก้าหกเก้าเจ็ด
ครับ
ค่าเงินค่าเงินพร้อม
ก็ได้ค่ากับข้าวแล้วก็เพิ่นก็ได้ค่ามานี่แหมมาสร้างปู่ว่าออกคนละเจ็ดร้อยหกสิบจังซี้นะ
ครับผม
โอ้ เอฟ ซี ก็ถือว่าหลายผู้หลายคนโชคดีเนาะ
ค่ะเสียงชัดเจนกันบ่น้อค่ะคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อค่ะ
ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อได้เฮ็ดบุญนำกันนี่ล่ะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี รวมมาแม่ครูก็สะสมไปเรื่อยๆเป็นเจ้าภาพ
ครับผม
รถเทียนบ่รู้ว่าสิเท่าใดแต่ว่าก็คือเรารับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ
อันนี้อยู่บ้านทางไหน
ค่ะเพราะว่าต้นผ้าป่าก็เพิ่งเฮ็ดไปหว่างหนึ่งหั้น
ไอ้ทางสุมเส้าอำเภอเพ็ญ
บัดนี้งวดนี้บ่ทันได้งวดหน้าเอาใหม่
ถืออ่าถือว่าแม่ครู่อ่าถือว่าจ้างนกเขียนนี่ก็ถือว่าได้ได้บุญน้ำกันเด้ครับได้บุญได้น้ำกันครับ
ค่ะ แม่นได้นำกันล่ะ เอฟซีเพิ่นก็ร่วมมานำ
ครับผม
ค่ะผู้ละเล็กละน้อย
ครับ
เท่าใดก็บ่ว่ากันขอให้ได้เฮ็ด <laughs> ปู่ให้อยู่แล้วเห็นว่าค่ากับข้าวแม่ครูก็ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ค่าอาหารการกินค่าใช้จ่ายจั่งซี้นะปู่ก็ให้เป็นมื้อเป็นมื้อไปนะคะสำหรับมื้อนี้บ่ฝันเดะแต่ว่าก็คิดว่ามันคงจะเป็นรถปู่นั่นล่ะค่ะรถปู่บ่หนีไปไสเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้า
ค่ะ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้าเวลาเฮ็ดบุญยามใดสิสิมักออก
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
บ่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้านี่ล่ะ
ค่ะแม่ครู
ค่ะยามเราเฮ็ดบุญยามใด <laughs> แม่นหยังเฮียนเหลียวเบิ่งหยังเหลียวเบิ่งยุงกัดฮะเบิ่งขาบ่อยู่ซื่อๆติ
อิหยัง
<laughs> เอาเราชมบรรยากาศนะคะนี่ล่ะที่มาเที่ยวมาวัดโพธิ์ชุมบ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อ
หันก็
มื้อมื้อนี้ปู่ว่าสิมาถ่ายคลิปแบบก็บ่มีเด้
เออบดนะคะอากาศ
นี่ค่ะ
ครับ
ดีปกติแดดร้อนคือหยังนี่เดะมื้อนี้มื้อสันวันดีพุ่นเบิ่งดู
วัด วัดโพชุม
พระอาทิตย์ก็จั่งแม่น
เออ มามาอยู่ในทางหน้าพี่ดูมาจักบาทด้วยไทย
อำเภอเพ็ญค่ะ บ้าน
มาหลายเติบอยู่นี่เดะมามายืนอยู่นำกันเนี่ย
ดูให้มาจักบาทนะมาอยู่ มาอยู่ทางพี่
ทีมงานเรามาหมดซุคนมายืนอยู่นี่แหม
บ้านสุมเสา
บ่ได้ขึ้นดอก
บ่ได้ให้เบือนขึ้นไปพู้น
บ้าน บ้าน
เพิ่นให้เว้าเพิ่นชม
บ้าน
คันขี่นี่ไปก็ได้นี่เฮียนแล้วเคยขี่อยู่นี่สบาย
บรรยากาศ เออ นี่สิขึ้นขี่ขึ้นนี่เข้ามา
ไป มามา
ค่ะทางทาง
เข้ามาอันนั้น
ไปหาแม่ครูนี่แหล้วว่าที่ต้นๆกัน
เออเนี่ยมาลงมาชมบรรยากาศเนี่ย
อยู่อยู่ที่บ้านสุมเสา
บ่รู้
เดี๋ยวไปนั่งอยู่ทางทางหลังส่วนกันไปได้เก็บเห็ดเว้ย
อันไหนน้อง ป๊าด
มาแม่
บ่บ่มีไผสิกล้าขึ้นดอกเนี่ย
ค่ะยอดสูงเนาะค่ะ
อาจารย์บ่มีไผกล้าขึ้นดอกเนี่ย ผู้นี้สิบ่กล้าขึ้น อันผู้ขึ้น
ชมบรรยากาศทีมงาน
ได้ยินว่าผู้ผู้ขึ้นได้คือมาดามหัวคนเดียว
นี่
<coughs> มาดามหัวคนสวย
มาดามหวกมาดามเหียนขึ้นได้
<coughs> อันแม่แม่ครัวขึ้นบันไดหักเลยแหม
ทางนี้นะคะค่ะอยู่สูงสูงค่ะสูง
ต้องสร้างพูด เออ
เอฟ ซี อย่าลืม
สูงค่ะเนาะ
ซื้อ
ตอนสูงสูงบ่
ร้อยเก้า
ค่ะสวัสดี
ธรรมดา
สอง
ค่ะ แตงโมสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
โอ้แต่
เมื่อกี้เพราะว่าเรื่องค่ะ
ค่ะมื้อนี้สำหรับแนวทางเนาะค่ะอย่าลืมค่ะ ความสูงของเคนค่ะ
ว่า
สองหกเนาะค่ะ
ของลางมาแต่ยอดบ่ลงมา
สองหกแล้วค่ะความกว้างของพระมหาเจดีย์
เทเทมาแต่ยอด
หรือว่าเป็นความกว้างของเคนสิ
มีความสุข
เนาะค่ะ ก็คือเก้าศูนย์
เป็นว่าอาจารย์เทมาแต่ยอด
ค่ะ
ไว้ต่อต่องวดเนาะค่ะ
เอฟ ซี ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเพื่อจะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
เออ
สองหก เก้าศูนย์ หกศูนย์เนาะค่ะสำหรับ
เพราะว่าเรื่อง
มื้อนี้ค่ะเอฟ
เพิ่นให้สร้างแปลง
ซีอยากได้ค่าน้ำมูกน้ำมันอย่าลืมค่ะ
หรือบ่
ทะเบียน
แต่
เก้าหก
พิจารณาปู่ย่าม่วง
เก้าหก
แม่นคือยอด
สองเก้าเนาะค่ะ แล้วก็ทะเบียนของรถเคนก็คือ
นี่ละบุญหลายสายยาวได้ได้มาเททั้งยอดได้เฮาบ่ธรรมดาเด้
เจ็ดศูนย์ศูนย์ หก สี่หนึ่งค่ะ
เพราะว่าขึ้นบันไดเดี๋ยวบ่
หกหนึ่งสี่เนาะค่ะ
ไป
ทะเบียนรถค่ะ
จักแล้วพระอาจารย์เอาแบบใดอันอันนั้นเอาอันจอมเอาเอาเป็นเหลี่ยมเอาเป็นอันยอด
แบบแบบกลาง แบบหัวแบบกลาง กลาง
เพื่อนแล้ว
แบบกลางเลย ถึงใจว่า
เป็นกลาง
ตรงกลาง
ถือใจ
กลางเหลี่ยม
เหลี่ยมแบบกลางเหลี่ยมมันเป็นเหลี่ยม
สั่งแม่เตียง
เหลี่ยม
ค่ะ
เป็นเหลี่ยม
ครับตรงกลาง
แม่นบ่
สั่ง
เหลี่ยมจอมพระธาตุพนม
อ๋อพ่อแม่แม่พ่อแม่เตียง
เออ
เลย
สิไปเอาอีหลีไปเอาเก้าศูนย์
เจอคือกับคือพระธาตุพนมเป็นเหลี่ยมว่าแม่นกลมเด้อันเป็นเหลี่ยม
เอาเจ็ดสิบล้านงวดนี้
ผม
ตรงกลาง
สวยมาก
ผมนี่คือพระธาตุ
เก้าศูนย์เลยจ้ะ
หกศูนย์ค่ะเจ็ดสิบล้าน
แม่น
เนี่ยมันก็ต้องเป็นเป็นเป็นเหลี่ยมอยู่แล้วแม่นบ่
เป็นตรงกลางเลย
เพราะว่าสร้างเพิ่นมาเสนอมามีสามรูปแบบแม่นบ่
คือทั้งพระธาตุหลวงก็คือพระธาตุพนมก็คือ
ค่ะ
อืม
เจ็ดเจ็ดแล้วผมนี่ก็ได้
มันก็สิตีใส่แล้วก็สิสามสิบเมตร
เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นเทปูนเท่านี้
รวมรวมฉัตรรวมยอด
แล้วก็เพิ่นก็สิยุ
แต่ว่าใหญ่กว่าเสาต่อต่อเสาต่องออยู่
แม่น แม่น
เสาต่องอใหญ่กว่านี้เลย
อันตัวเฮาสิไปหิวเท่าไรมันก็บ่ไหวแล้วเนาะตัวถึง
มันคงต่ออยู่ดอก
บ่ธรรมดา
คนลำคนสวรรค์ครับ
คือสิงามคักนะคันเฮ็ดแล้วเนาะคือสิสวยออกสวยงามบุญฉลอง